สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวธาตุดินนะคะสำหรับคนรอรักเก่านะคะ ประจำเดือนกันยายนนี้นะ ได้แก่ชาว มังกร พฤษภ และก็กันนะคะ ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ มาดูกันว่านะคะ เขาจะมีเกณฑ์กลับมาไหมความคิดความรู้สึกนะคะ สถานการณ์ต่างๆ และแยกย่อย สิบสอง ราศีนะคะ ที่เป็นราศีคนรักเก่าของชาวธาตุดินนะคะ เริ่มที่สถานการณ์ความรักฝั่งคุณก่อนเลยนะคะ ในเดือนกันยานะ คนรอรักเก่าเป็นยังไงบ้าง หก เหรียญ Devil High Priestess นะคะ เจ็ด เหรียญ Tower อีกสักใบ จริงๆแล้วบางคนในที่นี้น่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือก็มีคนคุยอยู่นะคะ ก็มีคนคุยอยู่ นะคะ แต่ใจก็ยังผูกพันเกี่ยวกับคนเก่า ยังมีเยื่อใย ยังไม่ลืม ยังรอเขาอยู่ ยังมีพันธนาการเกี่ยวกับคนเก่าอยู่นะคะ แต่ความสัมพันธ์ที่คุยอยู่กับคนปัจจุบันเป็นคนคุยก็ยังไม่มีอะไรชัดเจนนะคะ อืม ต่อไป ต่อไป ฝั่งคนรักเก่าคุณสถานการณ์ความรักนะคะ Ace of Swords The Moon The Star The Fool สี่ไม้เท้านะคะ อืม สถานการณ์ความรักของเขานะคะ ดูเหมือนเขาอยากจะใช้ชีวิตแบบอิสระ ยังไม่พร้อมที่จะ commitment กับใคร แต่ด้วยคนรอบข้างเอ่ย หรือว่าคนคุยของเขาเนี่ย ก็ อยากที่จะให้เขาแบบ commitment หรือเป็นหลักเป็นฐานกับใครสักคนหนึ่งสักทีนะคะ แต่ตัวเขาเองอะ รู้สึกว่าจะต้องอยู่ในกรอบ อยู่ในขอบเขต เขายังรัก อิสระอยู่นะคะ เขาไม่ชอบให้ใครมาบงการอะไรชีวิตของเขาเยอะแยะมากมาย แล้วก็ความรักในช่วงนี้ ยิ่ง อยากจะ control เขา เขายิ่งอยากที่จะ หลุดออกมา อยากที่จะเป็นอิสระ อืม อยากที่จะเป็นอิสระนะคะ อิสระจากคนคุย โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมี ในเรื่องของสถานะ ความสัมพันธ์หรืออะไรมากมายนะคะ ส่วนคนเก่าคิดและรู้สึกยังไงกับคุณในเดือนกันยา สองดาบนะคะ King of Pentacles สี่ถ้วย เขานิ่งมากเลยนะ ดูเขานิ่งๆ เขาพยายามที่จะไม่สนใจหรือไม่โฟกัสที่อดีตนะคะ คือพูดง่ายๆว่าสำหรับคนคนนี้ ถ้าเดินหน้าต่อแล้วก็คือเดินหน้าต่ออาจจะไม่ได้หันหลังกลับ นะคะ จะมีความรู้สึกสับสนอยู่บ้าง ในความคิดถึงก็ยังมีอยู่บ้าง แต่เขาพยายามที่จะไม่สนใจ นะคะ พยายามที่จะไม่สนใจ พยายามที่จะแบบ โฟกัสที่ความต้องการของตัวเองนะคะ ว่าแบบฉันต้องการ รักอิสระ ฉันต้องการทำอะไรก็ได้ โดยที่ไม่มีใครมา ควบคุม control หรือแม้แต่ ความสัมพันธ์ปัจจุบันก็แล้วแต่นะคะ เขาก็รู้สึกว่ายิ่ง ยิ่งเป็นอะไรที่แบบ ขัดต่อความต้องการของเขา เขายิ่งพยายามที่จะ ignore พยายามจะไม่สนใจ นะคะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะ move on แล้วนะ ส่วนฝั่งคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขานะคะ ยังมีความทรงจำดีๆที่ยังคงมั่นมั่นคงอยู่ และคุณก็รู้ว่าลึกๆเขาก็ move on ไปแล้ว แต่คุณคิดว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะ เขาอยากจะกลับมา ต้องการความช่วยเหลือหรือเป็นคำปรึกษาหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ยินดีที่จะแบบ รออยู่ตรงนั้น แต่ในขณะที่รอคุณก็ไม่ได้รอแค่เขาไง มันดีตรงนี้ตรงที่ว่าคุณก็ไม่ได้ปล่อย โอกาส ให้หลุดลอยไป มีคนใหม่เข้ามาคุณก็เปิดใจ คนใหม่ที่ถูกใจเข้ามาคุณเปิดใจ อืม อันนี้ก็ยังยังแบบว่าโอเคนะคะ ก็ยังโอเคอยู่ โอเค ต่อไปข้อความจากเขาถึงคุณ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างมากที่ทำให้เขาคิดถึงเกี่ยวกับคุณนะคะ ฉันเนี่ยสูญเสียตัวเองไปช่วงระยะเวลาหนึ่งนะ คือเขามองว่าตอนที่เขาคิดถึงหรืออะไรเงี้ยมันเป็นช่วงที่แบบเขาไม่เป็นตัวของตัวเองอะ อืม เธอแบบเขาบอกว่าคุณอะไม่รู้หรอกนะว่ามันยากแค่ไหนที่จะต้องปล่อยให้คุณไปตอนนั้น คือความต้องการ กับความรู้สึกของเขาอะ ต่อความรักอะมัน มันใช้ คนละส่วนในการคิด นะคะ แล้วก็ในการตัดสินใจสมองสั่งอย่างหนึ่ง ความรู้สึกก็สั่งอีกแบบหนึ่งที่มันตรงข้ามกันนะ แต่สุดท้ายเราก็ต้องปล่อยไปนะคะ สุดท้ายนะคะ บทสรุป บทสรุปนะคะ แปดถ้วย อุ๊ย King of Cups สองถ้วย เกี่ยวกับคนเก่าเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เรายังแบกอยู่ เป็นสิ่งที่เรายังพันธนาการอยู่ แต่ปัจจุบันคนคุยอะนะคะ เขาอะคนเนี้ยมีโอกาสที่จะทำให้คุณตกหลุมรักสูงมากๆนะคะ อยู่ที่คุณจะปล่อยวางหรือหันหลังให้กับอดีตได้แล้วหรือยัง และพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่แบบเต็มตัวแล้วไหมนะคะ ในที่นี้ค่อนข้างเชียร์คนใหม่นะ อืม เพราะมีโอกาสมากกว่า นะคะ เพราะคนเก่าเนี่ย ดูแล้ว ถ้ากลับมาคุยกันอีกทีนึงมันก็จะเป็นปัญหาเดิมๆแล้วแหละ ดูคนคนนี้เขาจะปรับได้ยากนะคะ โอเค ไพ่ความรักว่าไง Wedding Let your friend help you นะคะ Chemistry ระหว่างคุณกับคนเก่าก็ยังมีเคมีที่ที่ยังแบบ มีความรู้สึกที่มันยังยังสามารถที่จะ spark กันได้อีกนะ แต่โอกาสที่มันจะมันจะ work อะในระยะยาวมันค่อนข้างจะยากนะคะ ในที่นี้โดยรวมแล้วไพ่สนับสนุนไปที่คนใหม่มากกว่านะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คุณจะตัดสินใจนะว่าคุณจะแบกคนเก่าต่อไป หรือคุณจะเปิดให้คนใหม่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อไปนะ สิบสอง ราศี ราศีใดมีเกณฑ์จะกลับมาบ้าง เมษนะคะ เมษจะกลับมาไหม Hierophant นะคะ Nine เอ่อ Nine of Wands สำหรับคนคนนี้มีโอกาสที่จะกลับมาในลักษณะของการพูดคุยทักทาย เพราะยังมีความห่วงใยนะคะ เป็นการแบบทักทายด้วยความห่วงใยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ แล้วก็แอบแบบเช็คเรตติ้งนิดนึงด้วยอ่ะ ในเรื่องของความจริงจังก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นนะ ต่อไป พฤษภ เก้าดาบ เอ่อ Queen of Swords เขาทำให้คุณเครียดมาเยอะแล้ว เขาทำให้คุณเสียใจมาเยอะแล้ว แล้วตัวเขาก็เคยเสียใจกับความสัมพันธ์นี้ก็มาเยอะแล้วเหมือนกัน ดังนั้นเขาเลือกที่จะมองไปข้างหน้านะคะ หันหลังให้กับอดีตที่ผ่านมา โฟกัสที่ปัจจุบันแล้วก็อนาคต ต่อไป เมถุน เมถุนนะคะ Strength อืม คิดไม่ตกนะคะ ยังมีคุณอยู่ในหัว แต่มันเป็นความรู้สึกที่เขาอะอยากจะสลัดมันออกไป หรืออยากจะแบบ move on ให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากกว่า โอกาสที่จะกลับมาค่อนข้าง ค่อนข้างน้อยนะคะ มันมีในเรื่องของความ <coughs> พยายาม control ความคิดที่จะไม่ให้คิดถึง หรือไม่ให้นึกเรื่องราวเก่าๆ จะเป็นฟีลนั้น ต่อไปกรกฎ กลับมาไหม สิบเหรียญ Hermit เก้าไม้เท้า Death นะคะ มองว่าทุกอย่างจบก็คือจบ มีคิดถึงบ้าง แต่เขาก็ต้องบอกตัวเองว่าทุกอย่างมันจบไปแล้ว จบก็คือจบนะคะ ยังไม่กลับมา ต่อไป สิงห์ สิงห์กลับมาไหม Knight of Swords โอเค อืม มีโอกาสที่จะกลับมานะ ในเชิงของผลประโยชน์ความช่วยเหลือนะคะ หรือเป็นลักษณะของ third party นิดนึง เพราะคนคุยปัจจุบันเขาก็มีอยู่นะคะ อืม มันจะเป็นลักษณะความรักเชิงซ้อนนะ รายนี้นะคะ ต่อไปนะคะ กัน กันนะคะ กลับมาไหม The World The Star King of Cups Magician โอกาสกลับมามีนะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุย แต่คนคนนี้ยังเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะ เขาคิดอยากจะคุย เขาก็คุย เขาคิดอยากจะหาย เขาก็หายนะคะ โดยที่เขาอาจจะไม่ได้มานั่งอธิบาย หรืออาจจะทำกลับเข้ามาแล้วทำให้คุณงงอีกรอบหนึ่งกับความสัมพันธ์นะคะ ต่อไปนะ ตุล หกเหรียญ Ace of Swords อืม สำหรับคนนี้นะคะ ต่อให้กลับมาคุยเนี่ยยังมีโอกาส แต่ความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้ไปต่อได้นะคะ มองว่ากลับมาคุยแล้วก็จะต้องแยกย้ายอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วปรับความเข้าใจหรือ กลับมาพูดคุยแล้วมันไม่ work นะคะ โอเค ต่อไปพิจิก Ace of Cups มีโอกาสที่จะกลับมานะคะ สำหรับคนคนนี้แล้วเนี่ย เขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะ เขายังคิดถึงคุณ ยังรู้สึกเกี่ยวกับคุณนะคะ เขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณเองนะคะ ติดต่อมาจากเขาเอง ธนู The Fool สี่ไม้เท้า อืม สำหรับคนคนนี้ปล่อยให้เขาไปใช้ชีวิตของเขาเถอะ เพราะต่อให้เขากลับมาพูดคุยกับคุณอีกรอบอะ สุดท้ายแล้ว เขาก็ยัง ยังต้องการอะไรที่มันเป็น feel อินดี้ อินดี้นิดนึงอะนะ อินดี้ก็คือโฟกัสที่ตัวเองนะคะ ความสุขของตัวเอง เขาอยากจะกลับมาทักทาย ก็จะเป็นลักษณะของการมาเช็คเรตติ้ง เช็คว่าคุณแบบ เขาคิดถึงเขาก็ทักมานะคะ เขาอยากคุยก็เขาทักมา แล้วเขาก็หายไป เขาก็ เขาก็หายไปนะคะ เขาจะไม่สามารถถูกจับได้เลยนะคะ หมายถึงจับได้ในที่นี้คือ control ค่อนข้างยากนะคะ ต่อไปมังกร สามถ้วย สี่เหรียญ เขาก็ยังไม่ได้ลืมคุณนะ แล้วก็มีโอกาสที่จะกลับมาพูดคุยกัน แต่จะเป็นลักษณะของ Friend with Benefit ความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน จะเป็นแฟนเก่าที่จุดปะทุขึ้นมา แต่ความสัมพันธ์จะยังไม่ใช่แฟน แล้วก็มีตัวเลือกอีกคนหนึ่งด้วยนะคะ เป็นรักซ้อนนะคะ รักซ้อน ต่อไปกุม Page of Pentacles Page of Wands Judgment คนคนนี้นะคะ มองว่าเขาหันหลังให้กับทุกอย่างแล้วก็ move on เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค สุดท้ายมี มีนนะคะ หกดาบ อ๋อ เขา move on เรียบร้อยแล้ว แล้วปัจจุบันก็กำลังคบหาดูใจกับใครอยู่นั่นเองนะคะ โอเค คลิปของธาตุดินก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ